โอกาสเข้ารอบริบหรี่สาวไทย U-19 ปีพ่ายเยอรมนีศึกลูกยางชิงแชมป์โลก 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีรอบแรกกลุ่ม A ที่เมืองโอซิเยกประเทศโครเอเชียเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 6 กรกฎาคม 2568 โดยเกมนี้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยทีมอันดับ 6 ของโลกลงสนามพบกับเยอรมนีทวีปแกร่งจากยุโรปอันดับ 22 ของโลกจากการประกาศอันดับโลกเมื่อปี 2024 เซตแรกสาวเยอรมนีออกมาทำผลงานได้เหนือกว่าชัดเจน ทั้งการขึ้นตีและการเล่นเกมรับเอาชนะไปได้ก่อน 25-15 เซต 2 สาวไทยสู้ได้ดีเสมอกัน 19-19 ก่อนที่ช่วงท้ายจะเบียดเอาชนะไปได้ 26-24 เสมอกัน 1-1 เซต
Powered by Blaya Studio.
เซต 3 เยอรมนีไม่ปล่อยโอกาสทองตกทำแต้มนำห่าง 17-11 ก่อนปิดเซตเอาชนะไปได้ 25-17 จากนั้นในเซต 4 สาวเมืองเบียร์ก็ยังทำได้เหนือกว่าโกยแต้มนำห่าง 18-10 ก่อนเอาชนะไปได้อีก 25-14 ทำให้เก็บชัย 3-1 เซต จากความพ่ายแพ้ในเกมนี้ของทัพนักตบลูกยางสาวไทยทำให้โอกาสที่จะทำอันดับติด 1-4 ของกลุ่ม A เป็นเรื่องยาก เนื่องจากนัดสุดท้ายจะต้องพบกับโครเอเชียเจ้าภาพที่เก็บชัยรวดทั้ง 4 เกมนำเป็นจ่าฝูงในตอนนี้